Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เช้านี้ใส่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีผ่านทางคลิปนี้ให้ผองเพื่อนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ ด้วยรักจากผมป้อมภัสร์พลครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญ สาธุบุญ สาธุบุญ สาธุบุญก็ได้บุญแล้วนะครับ วันนี้หลวงพี่องค์แรกนะครับ วันนี้จะมาบิณฑบาตที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ท่านจะเดินทางกลับนครศรีธรรมราชนะครับ ผมก็ใส่ปัจจัยร่วมทำบุญค่าเดินทางสนับสนุนท่านอีกองค์หนึ่งนะครับ สาธุสาธุนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอท่านอีกนะครับ ถ้าหากว่าผมไปนครศรีธรรมราชนะครับ สาธุครับหลวงพี่ครับ หลวงพี่ที่สองนี่ของวัดบัวขวัญนะครับ ก็ มาบอกบุญยอดกฐินนะครับ สองล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบ บาทครับ ของปีนี้นะครับ ของวัดบัวขวัญนะครับ สาธุครับนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ กับคลิปนี้นะครับ แล้วผมก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่สร้างพลังบวกยามเช้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ นะยอดกฐินชัดเจนนะครับ สองล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบ บาทนะครับ ของวัดบัวขวัญปีนี้นะครับ แม่ค้าก็มานะครับ ขนมจีนก็ร่วมทำบุญกันไปนะครับ สาธุครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วง่ายสาธุครับ จะได้ช่วยๆเผื่อนะ สาธุครับ สาธุครับ อ่า สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับอืม สาธุครับ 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 สาธุ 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 สาธุครับ สาธุครับ สาธุพี่นิดด้วยครับ
สัพพิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวะวันตารายโย ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจัง วุฒาปายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุครับ สาธุครับ ทางเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำในนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ผู้ล่วงลับ และผู้ที่มีชีวิตขอให้มีความสุขความสุข สัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าล่วงเกินก็ขอให้มีความสุขด้วยเช่นกัน สาธุสาธุ